เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวนี้อยู่มา4 ปีแล้ว ใช่ไหมแม่ ดื่มฉลองให้กับ สงกรานต์บ้านเรา ขอให้ทุกคน happy
เมาแป้ง เมาแป้ง
ด้านหลังนั่นคืออะไร
ร้อน
ร้อน ขาดยังเต็มยัง
ขาดอยู่มากหลัง
ขาดเพลงเหรอครับ ไปเปิดฟังไงรถ ไม่ยาก เพลงผมมีเยอะมาก
นาดิ นาดิมีคนเมาแทนแล้ว นาดินาดิอย่าเมานะมีคนเมาแทนแล้ว
มาเต็ม มาเต็มอ่ะ
นี่มัน40นี่นะ
จริงๆต้องติดเครื่องเสียงนะ
คืออะไรวะ
ขาเปียกอีก
ผมฝากทิวด้วยนะ ทิวนี้ตกงานอยู่ครับ นี้ปิดเทอมปิดเทอม
ที่ว่าฝากเจ็ดสตาร์ 12
หารายได้ ค่าน้ำมันให้ตัวเองอยู่นะ ใครพอมีงานไปแบกอะไร กล้ามแม่งใหญ่มาก
acting พี่การ acting เริ่มเลยอ่ะ
เอาละเดี๋ยวกลับบ้านกัน
ไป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 ก่อน
กลับบ้านเลยปะ
กลับ กลับกรุงเทพไม่ได้กลับเลย
สวัสดีทุกคน ขอบคุณมากมากนะครับ เจอปีนี้ ดีใจดีใจดีใจ ปีหน้ามาใหม่นะ เจอกันใหม่ปีหน้าครับ
วันแสบตาเลยอ่ะ
ต้องล้างทั้งตัวป่ะเนี่ย เปียกไปทั้งตัวเลย